ทำไมอ่ะ
หรือจะลองวิ่งโฉบ blue screen ก็ได้นะ เออขำๆมีใครอยากอ่านข่าวอีกไหมคะ เดี๋ยวไปขอข่าวจากคุณข้างหน้า
ต้องเรียนคณะอะไร
นิเทศเส
สื่อสารนะพี่
ของพี่คือเรียนนิเทศนะ ที่เป็นโอเนเอเนรุ่นสุดท้ายอะ
มันแตกแขนงมาพี่
คือของเราเป็นนิเทศใช่ป่ะแล้วเข้าภาคสื่อสารมวลชน คือมันจะมีแบบโฆษณาวิดีโอโทรทัศน์ฟิล์ม
บอกมันสนใจ
อะไรอย่างเงี้ยการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเออตลกเนี่ยเป็นเมเจอร์ เป็นสันดาน
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อ
ถ้าเข้าอันนี้ก็เป็นนิเทศ อันนี้คือเรียนนิเทศ ได้
จิตราพรทำมันพัง
ไม่คือมัน
อย่าแกล้งเขาสิ
คือมันมันยังไม่ได้อ่านข่าว
เดี๋ยวจะเป็นจิตราพรทำไมพัง
พบกับ
พี่
จับไปเลยพี่จับไปเลยพี่จับไปเลย
สวัสดีค่ะพบกับรายการทันข่าวและดิฉันนางสาวจิตราพรต้องบอกนางสาว
เฮ้ยเฮ้ยเป็นนักอ่านข่าวฉันเป็นแอร์โฮสเตสเว้ย
เฮ้ยเพื่อนน้องสวยนะ อะไรนะ อ๋อ อันนี้คือรอเปลี่ยนค่ะรอเปลี่ยน background ภาพอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะ
ฉันชอบงานวันนี้ว่ะ
ดีมากน่ารักมาก
สบาย
ลอง
บายบือสะดือโบ
มาร้อยคนแล้ว แต่ถ้าอยากลองเป็นเบื้องหลังข้างบนนะข้างบนได้
ค่ะ
ชั้นสอง
วันนี้ดิฉันและรายการทันข่าวขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันพบกันใหม่วันหน้า
ฉันว่าพวกแกออกไปเลย
ซับคิวเลยค่ะ ลองตอบได้เลยลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการทันข่าวดิฉันนางสาวจิตราพรธรรมพันธ์สำหรับข่าว สำหรับข่าวแรกของวันนี้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยลงสนามฝึกซ้อม เป็นครั้งแรกโดยนักเตะส่วนใหญ่มีปัญหาการปรับตัวเรื่อง พื้นสนามขณะที่อภิวัฒน์แจ่มเจริญ หายจากอาการบาดเจ็บพร้อมลงสนามนัดแรกได้ เมื่อวานนี้นักฟุตบอลทีมชาติทั้ง สิบสี่ คนได้ลงสนามฝึกซ้อม
แต่คือเราจะแจกข่าวให้น้องก่อนให้น้องรู้ว่าน้องจะอ่านอะไร อย่างคือจริงๆแล้วเนี่ยห้อง control ของสถานีโทรทัศน์อะไรต่างๆก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะใหญ่กว่านี้ เพราะมันจะมีกล้องเยอะ อย่างว่าที่เขาถ่ายงานกับทะเลใช้กล้องสี่สิบแปด แล้วก็จะมีอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการเหตุการณ์ทันข่าว
แต่ส่วนใหญ่ main main
และนางสาวจิตราพรธรรมพันธ์
สามตัวก็พอ ถ้าไม่ใช่
สำหรับข่าวแรกในวันนี้ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ลงสนามฝึกซ้อมที่อินเตอร์สเตเดียมหัวหมาก เป็นครั้งแรกโดยนักเตะส่วนใหญ่มีปัญหาการปรับตัวเรื่องพื้นสนาม ขณะที่อภิวัฒน์แจ่มเจริญ หายจากอาการเจ็บพร้อมลงในสนามนัดแรกได้ เมื่อวานนี้นักฟุตบอลทีมชาติทั้ง สิบสี่ คน ได้ลงสนามฝึกซ้อมที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ซึ่งเป็นสนามที่ใช้แข่งขันจริงเป็นครั้งแรก โดยมีวิกเตอร์ เฮอร์มาน ครูฝึกสอนชาวฮอลแลนด์ โดยคอยดูตัวอย่างใกล้ชิด โดยช่วงก่อนหน้านี้ทีมไทยต้องเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงมาหลายสัปดาห์ ซึ่งโปรแกรมการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้ ฟีฟ่าเป็นผู้จัดให้ทีมที่อยู่ในสายเอเชียทั้ง สี่ ทีม ประกอบด้วยไทย คอสตาริกา ยูเครน และปารากวัย ได้มีโอกาสทดลองใช้สนามแข่งขันจริง โดยนักเตะส่วนใหญ่บอกในทำนองเดียวกันว่า
อ๋อ มัน
ต้องใช้เวลาในการปรับตัวพื้นที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
คือจริงๆอ่ะอย่างอันเนี้ยของเราอ่ะเราทำคลิปมาอยู่แล้วเว้ยคลิปไม้
ที่มีความแตกต่างกันชัดเจนโดยเฉพาะความเร็วของฟุตบอล
แต่ถ้าของจริงๆอ่ะมันจะ อยู่ใน switcher อ่ะ มันจะต่อเข้าหลายอันกดเลขหนึ่งเลขสองเลขสาม
นอกจากนี้ทีมไทยยังได้
เปลี่ยนภาพ
ล็อกจาก
อย่างของของที่แกดู
นักเตะดาวรุ่ง
ใช่
และเพื่อเป็นการ